สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า วันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ชัยไปรีวิวสตาร์บัคบ้านเขาค่ะ ที่อเมริกานั่นเอง มื้อใดบ่ได้กินกาแฟทุกคนค่ะ รู้สึกว่าโลกจะถล่มทลาย โลกไม่น่าอยู่อีกต่อไป <laughs> สตาร์บัคบ้านเขาก็จะมีทั้งแซนด์วิช มีฮอดไข่ต้มเห็นบ่คะ กับมีทั้งแบบอาหารสุขภาพด้วยนะคะ อยู่สตาร์บัคมีหลากหลายให้เลือก กลิ่นอายของกาแฟคือแบบหอมฉุยมาเลยค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของ Starbucks นะคะ ชอบมาก โดยเฉพาะ Hot Cappuccino <laughs> ต้องดัดลิ้นนิดนึงนะคะ บรรยากาศนอกร้านก็จะมีที่นั่งตะมุตะมินะคะ เพราะว่าเป็นช่วงซัมเมอร์ นี่ก็เป็นบริเวณแถวแถวร้านนะคะ ตอนแรกว่าจะนั่งกินที่ร้านกัน อ่ะ ตัดสินใจใหม่ก็เลยกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวไปรีวิวต่อที่บ้านเลยจ้า พูดตรงๆนะคะ ชอบสตาร์บัคที่บ้านเรามากกว่า เพราะว่าเวลาเราสั่งคาปูชิโน่ร้อนน่ะทุกคน มันจะพอดีเข้มข้นพอดีมากเลย แต่ที่อเมริกา โอ้ย เป็นดงสางลืงซึง บอกบ่ถืก ทุกครั้งที่สั่งคาปูร้อนนะคะ จะต้องบอกให้เขาเติมช็อต ช็อตก็คือเพิ่มกาแฟไปอีกช็อตหนึ่งอะค่ะ มันถึงจะเข้มข้นท่อกาแฟอยู่เมืองไทย แต่ถ้าบ่เติมนะคะ บอกบ่ถืก อึงลึง แบบเหมือนกินกาแฟกับ ไม่ใช่กินกาแฟ กิน เขาเรียกอะไร นมกับน้ำร้อนนะคะ รสชาติจะเป็นประมาณนั้นเลย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ บางคนเขาอาจจะชอบในรสชาติแบบนี้นะคะ แต่ส่วนตัวคือชอบที่เมืองไทย พอได้กรึบเข้าไปแล้วทุกคนค่ะ โอ้ย มื้อนั้นเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ชั้นลอยนะคะ <laughs> มันก็เป็นแรงเนาะ มันมีแรงอะ บอกไม่ถูกที่จะขับเคลื่อนให้เราใช้ชีวิตในแต่ละวัน กาแฟก็เป็นความสุขหนึ่งของเรานะคะ มาต่อด้วยนี่เลยค่ะ Jalapeno Chicken ค่ะ โอ้ สำเนียงเพิ่นบ่ธรรมดานะคะ เอาใหม่นะคะ Jalapeno Chicken รสชาตินะคะจะเผ็ด แล้วไม่รู้คิดไปเองป่ะนะคะ เพราะว่ารสชาติจะคล้ายๆ แกงเขียวหวานไก่บ้านเราอะค่ะ ถึงไม่ได้แบบ 100% แต่ว่ากลิ่นอายมาจากทางนั้นนะคะ ถ้าเรากินอยู่ที่ร้านนะคะ แป้งอะค่ะ มันจะมีความอ่อนปวกเปียก ไส้ข้างในก็จะครีมมี่มาก แต่นี่คือมาทานที่บ้านเนาะ แป้งก็เลยอาจจะแบบพอดีนะคะ ไม่ได้อ่อนปวกเปียกมาก แล้วไส้คือแบบดีเวอร์ค่ะทุกคน เผ็ดนิดนึงนะคะ โอ้ อยากให้ทุกคนมาลองค่ะ อันนี้ถ้าจะให้เต็ม 10 ให้สัก 9 ครึ่งแล้วกัน ดูทุกคน มันจะแบบไก่หล่นหล่นเลยค่ะ แป้งกับพอดีแซ่บมาก ชอบดื่มกาแฟมาก แต่ว่าแต่ละมื้อก็บ่อยากให้มันเกินสองแก้วเนาะ พยายาม ถ้ามันไปถึงสามเรารู้สึกว่านอนบ่ค่อยหลับ ก็เลยต้องสักสองพอดีพอดี เช้าเช้าบ่ายอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กาแฟหนึ่งที่ชอบนะคะ ก็คือเนสกาแฟซองสีฟ้าแม่ทุกคน อันนั้นก็คือรสชาติเข้มข้น แบบบ่ต้องเติมหยังนะคะ ชอบกาแฟรสชาติลักษณะจั่งซั้น บ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหยังดอกเด้อค่ะ ดอกเด้อค่ะ เพราะว่าก็เว้าไปตามความรู้สึกเนาะ มาอเมริกาทุกครั้งก็คือจะหิ้วเนสกาแฟซองสีฟ้ามาด้วยทุกครั้งนะ เพราะที่นี่ไม่มีขายจ้า <laughs> ก็ต้องหิ้วมาเอง จีขอเปลี่ยนเรื่องเนาะ อยากจะเว้าพื้นคนตรวจ เหมือนคนตรวจคนเข้าเมืองอะค่ะ immigration ลางคนก็หน้าโหดแต่จัดอยู่ในโหมดคิตตี้ ถามแค่คำถามเดียว ลางคนก็หน้าใจดี โอ้ย หลากหลายคำถามหลาย คนที่จะเข้าอเมริกาก็ขอให้ฝึกภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าถ้าพูดอังกฤษไม่ได้คือจบนะคะ ไม่รู้จะตอบถามยังไง เพราะเขาถามนะคะ ถามเยอะด้วยบางคนน่ะ ไม่รู้ว่าคำถามมาจากไหนนักหนา เฮ้ย ฉันละเมื่อย ฉันละเมื่อย มาทุกครั้งก็ลุ้นทุกครั้งว่าจะเจอคำถามอะไรบ้าง ถ้าเขาขอเอกสารเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่น ตั๋วไปกลับหรืออะไรพวกเนี้ยเราต้องมีนะคะ พรุ่งนี้ว่าจะขับรถไปที่เมืองเล็กๆ อยู่ไม่ห่างจากเอเวนสตันมากนะคะ ก็คือขับรถไปประมาณ 15-20 นาที ชื่อว่าเมือง Lake Forest นะคะ มันจะเป็นเมืองเล็กๆค่ะ แต่แบบมีร้านอาหารอิตาลีร้านหนึ่งที่เราชอบ ว่าจะไปรีวิวอาหารที่นั่นให้ดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้จ้า ตอนแรกว่าจะกินแค่ครึ่งเดียวแล้วก็กินข้าวแม่นบ่ล่ะคะ บ่แม่นค่ะ ล่ำไปจนเบิดบ่เหลือแล้วบัดนี้ โอ้ย ฉันละงึดหลายให้ ตื่นเช้ามาขับรถมาเกือบ 20 นาที โอ้ย ทุกคนค่ะ <laughs> ร้านเพิ่นมีอีเวนต์ค่ะ เพิ่นมีงานแต่งหรืองานหยังก็บ่ฮู้คือกัน สังสรรค์ เพิ่นบ่ให้คนนอกเข้าจ้า ดิฉันก็ ต้องระหกระเหย่างรอบๆ มันเป็นเมืองเล็กๆร้านอาหารมันจะบ่ค่อยมีนะคะ ก็เลยย่างเล่นย่างหัวไป ก็ได้ไปพ้อร้านอาหารอิตาลีหนึ่งหน่อยๆนะคะ ก็โอเคเฮ็ดจั่งใดได้เนาะหยวนๆเนี่ยค่ะร้านเนี่ยค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันจ้าร้านที่อยากได้อยากกินก็บ่เปิดเอ้ยบ่แม่นบ่เปิดก็มีงานเนาะ ก็ได้ร้านทดแทนเป็นร้านนี้ก็โอเค ไกลๆไปถึงจะบ่หรูหราเท่าร้านนั้นแต่ก็พอให้ได้หายอยากเนาะทุกคน บรรยากาศร้านก็ประมาณเนี้ยค่ะร้านใหญ่เติบอยู่ เนี่ยค่ะอาหารที่เราสั่งมาก็คือชอบมาก เป็นพาสต้า chicken นะคะ แต่ทีนี้ทุกคนค่ะ สั่งมาว่าสิกินเนาะไก่แล้วก็พาสต้าบ่แม่นเขาลืมใส่ไก่ให้ค่ะ <laughs> เป็นตาอยากหัว กินไปก็บอกคนรู้ใจว่าเอ้าของฉันคือบ่มีชิ้นไก่ชิ้นหยังเลยเราก็บอกว่าอาจจะอยู่ใต้ๆมั้งว่าซั่น <laughs> พอดิฉันกินจนเกือบจะเบิดแล้ว ก็ยังบ่เห็นไก่สักชิ้นเราก็เลยตักของเรามาให้ กินไปกินมาจั่งได้รู้ว่าเขาลืมใส่ไก่ให้ อันเสร็จเราก็เลยไปบอกเขาเขาก็เลยยกไก่ถ้วยหนึ่งมาให้เพราะว่าเราจ่ายเงินไปแล้วนะคะ ก็แซ่บอยู่ค่ะแต่เป็นแบบ tomato sauce ก็จะเปรี้ยวๆนิดนึง เป็นไอ้เขาเอิ้นหยังอะมะเขือเทศนะคะซอสมะเขือเทศก็ออกรสชาติเปรี้ยวๆแต่ก็แซ่บค่ะกินเฟรนช์ฟรายกินขนมปังยัดเอายัดเอาหิวหลาย <laughs> ยังเป็นหิวอีหยังนักหนาโอ้ย เป็นจั่งใดล่ะคะ นี่ร้านนี้มันบ่มีไวน์ขายเนาะถ้ามีไวน์ก็สิจัดไวน์ขาวจักแก้วหนึ่งกรุบกริบกรุบกริบโอ้ยเจริญอาหารดีคือหยังเนี่ยนะคะดูชิ้นไก่เพิ่นก็คำใหญ่ๆไปเลยค่ะ <laughs> แต่กินบ่เบิดนะคะเขาให้หลายมากค่ะ ก็ถือว่าโอเคเบิ่งขนมปังแล้วเนี่ยโอ้ยชิ้นบักเอฟนี่แหม ไส้เพิ่นนะบ่แม่นมีบ่มีไส้แต่ว่ามันหนาไหมคะ ก็กินคำสองคำเอาเพราะว่าคอเลสเตอรอลมาเยอะ <laughs> บ่อยากจะกินหลายแล้วมันอ้วนทั้งพาสต้าทั้ง อิหยังขนมปังทั้งไอ้เฟรนช์ฟรายโอ้ยมันก็เกินไปเนาะเอาพอประมาณละ พอได้ให้หายอยากเนาะ แซ่บๆค่ะ กินนำกันเด้อทุกคนค่ะอยากให้มาจอยนำกัน ชิมไปบ่นไปสุดท้ายและท้ายสุดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ